เราทุกคนต่างก็เคยเผลอกลืนอะไรเข้าไปโดยไม่ตั้งใจอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหมากฝรั่ง หรือแม้แต่ลูกอมทั้งเม็ด รวมไปถึงเมล็ดเล็กๆจากผลไม้ด้วย เช่นเมล็ดสตรอเบอรี่หรือแบล็คเบอรี่ เราควรหยุดทำแบบนี้ใช่ไหม แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายถ้าคุณกลืนอย่างเช่นเม็ดเชอร์รี่ลงไปทั้งเม็ดน่ะ มาดูกันดีกว่า เริ่มแรกเรามาพูดถึงระบบย่อยอาหารแบบสั้นๆกันก่อน มันเริ่มเมื่อคุณเคี้ยวอาหารแล้วก็กลืนลงไป น้ำลายเนี่ยจะมีเอนไซม์ช่วยให้อาหารแตกตัว ซึ่งทำให้อาหารลงไปในคอ กล้ามเนื้อในหลอดอาหารจะช่วยลำเลียงอาหารไปยังกระเพาะ จุดนี้อาหารจะถูกเคลื่อนย้ายไปรอบๆ โดยใช้เอนไซม์กับกรดเพิ่มขึ้นเพื่อย่อยอาหารให้เป็นอนุภาคเล็กๆ หลังจากนั้นตับก็จะใช้น้ำดีย่อยให้มันเล็กลงไปอีก ในที่สุดมันจะเคลื่อนย้ายไปตามลำไส้เล็ก ซึ่งเป็นที่ที่มันจะถูกจำแนกออกเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการและไม่ต้องการ อู้อาหารต้องเดินทางอย่างยาวไกลก่อนที่ร่างกายจะได้สิ่งที่มันต้องการ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูสิ่งที่คุณควรรู้ ถ้าเผลอกลืนบางอย่างที่ระบบย่อยอาหารไม่คาดคิดว่าจะเจอ อย่างเช่นเม็ดเชอร์รี่กัน หนึ่ง เม็ดเชอร์รี่ย่อยไม่ได้ ไม่ต้องห่วง คุณจะไม่เป็นอะไร เม็ดจะผ่านเข้าไปยังระบบย่อยอาหาร แต่มันก็ยังคงเป็นชิ้นเดียวแบบเดิม จำเอนไซม์และน้ำย่อยที่ฉันพูดไปแล้วได้ไหม พวกมันไม่สามารถย่อยบางอย่างได้ อย่างเช่นเม็ดเชอร์รี่ เมื่อมันมาถึงลำไส้ พวกมันจะบอกว่าเราไม่ต้องการมัน และเม็ดก็จะถูกขับไปที่ประตูทางออกแทน สอง การกลืนเม็ดมันเข้าไปจะทำให้ไม่สบายท้องหรือเปล่า แม้การกลืนเม็ดเข้าไปอาจทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่คุณจะไม่ปวดท้องหรอก คุณอาจรู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย ถ้ามีโรคเกี่ยวกับกระเพาะอยู่ก่อนแล้ว โดยปกติเม็ดนั้นควรที่จะผ่านไปอย่างง่ายดาย โดยเฉพาะถ้าคุณเพิ่งกินอาหารอื่นมา มันมีอาหารที่ย่อยไม่ได้หรือย่อยยากที่พวกเรากินเป็นประจำ อย่างเช่นข้าวโพด ถั่ว เมล็ดต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เรามากนัก ระบบย่อยอาหารที่ขยันขันแข็งของเราเนี่ยรู้ดีว่าควรทำยังไง สาม อย่ากินเม็ดด้านใน เชอร์รี่อยู่ในหมวดหมู่ผลไม้ผลเดี่ยว รวมถึงลูกพีช มะม่วง และแอปริคอต ผลไม้กลุ่มนี้จะมีเมล็ดเดียวตรงกลาง และจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ด้านในเมล็ดอีกที เปลือกของเมล็ดย่อยไม่ได้ แต่ถ้าคุณทำให้มันแตก เคี้ยว และกลืนเมล็ดด้านใน คุณอาจจะตกอยู่ในปัญหาใหญ่ได้ เม็ดเล็กด้านในของผลไม้ผลเดี่ยวมีไซยาไนด์ที่สามารถทำคุณเข้าโรงพยาบาลได้ทันทีเลยล่ะ สี่ ไซยาไนด์คืออะไร ดีแล้วที่คุณถาม มันสามารถเป็นได้ทั้งแก๊ส แต่ก็เป็นเกลือที่มีความเป็นพิษสูง มันสามารถเป็นสารประกอบหลายรูปแบบ แต่ชนิดที่เจอในเมล็ดของผลไม้ผลเดี่ยวอย่างเชอร์รี่คือไฮโดรเจนไซยาไนด์ ซึ่งมีพันธะกับน้ำตาลธรรมชาติในผลไม้เหล่านี้ สารเหล่านี้ถูกนำมาใช้ผลิตในเชิงอุตสาหกรรมเพื่อทำพลาสติก โลหะ สี และใยสังเคราะห์ ผู้ที่ทำงานเหล่านี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูง เช่น ใส่หน้ากากออกซิเจน แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันอื่นๆ ห้า ไซยาไนด์ส่งผลอย่างไรกับร่างกาย ก็ไม่ดีเลยอะ ภายในไม่กี่นาทีคุณจะมีอาการเช่นปวดหัว มึนหัว แล้วก็อ่อนแอ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของคุณใช้ออกซิเจนจากเซลล์เพื่อทำงานอย่างเหมาะสม ไซยาไนด์จะผูกพันธะกับเอนไซม์ในเนื้อเยื่อ เพื่อหยุดกระบวนการนี้ หรือก็คืออวัยวะหลักๆของเราจะไม่ได้รับออกซิเจนแล้วก็หยุดทำงาน ไม่ต้องห่วง ข่าวดีคือมียาแก้พิษ ซึ่งเรียกว่าไฮดรอกโซโคบาลามิน สารตัวนี้จะเปลี่ยนไซยาไนด์เป็นสารที่ไตสามารถขับออกได้ คุณเคยกลืนเมล็ดจากผลไม้ผลเดี่ยว แล้วก็เคยเจออาการแบบนี้ไหม บอกให้ฉันรู้ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยสิ หก ฉันจะรอดไหมนะ ฉันน่ะรอด แต่สำหรับคุณเนี่ยไม่รู้จริงๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณเคี้ยวแล้วกลืนเม็ดเล็กด้านในบางส่วนจากเมล็ดเชอร์รี่หรือผลไม้ผลเดี่ยวอื่นๆ แล้วคุณไปหาหมออย่างเร็วที่สุด คุณก็จะรอด การนำไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายเป็นเรื่องอันตราย แต่มันไม่อันตรายเท่าตอนที่เราหายใจเข้าสู่ร่างกายในรูปของแก๊ส อย่าทำแบบนั้น ถ้าเผลอรับเข้าไปในร่างกาย อาจยังมีเวลามากมายเป็นชั่วโมงในการไปหาหมอได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าควรจะรอนะ ยิ่งไปหาหมอแล้วก็ได้ยาแก้พิษเร็วแค่ไหน ร่างกายของคุณก็จะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเท่านั้น เจ็ด มีอาหารอย่างอื่นที่มีไซยาไนด์บ้างไหม พืชมากมายที่เป็นแหล่งอาหารของเราได้สร้างสารประกอบที่มีส่วนผสมของไซยาไนด์เป็นเกราะป้องกันทางธรรมชาติ เพื่อต่อสู้กับแมลง นอกจากกลุ่มผลไม้ผลเดี่ยวที่ได้กล่าวไปแล้ว ให้ระวังถั่วไลมา หัวมันสำปะหลังและหน่อไม้ พวกมันต้องถูกทำให้สุกก่อนกิน อย่าลืมแอปเปิลเองก็มีเม็ดเล็กๆ แม้มันจะไม่มีเปลือกเมล็ดใหญ่หุ้มก็เถอะ ซึ่งพวกมันมีส่วนประกอบของไซยาไนด์เช่นกัน ส่วนเม็ดแอปริคอตหรือที่รู้จักกันในชื่อ kernel นั้น มีปริมาณไซยาไนด์เยอะที่สุดในหมู่ผลไม้ผลเดี่ยว แปด การระมัดระวัง ถ้าคุณกำลังกินเชอร์รี่แสนอร่อยอยู่ จำไว้ว่าคุณจะต้องคายเม็ดออกมา วางจานเล็กๆ หรือถังขยะไว้ข้างๆคุณ เคี้ยวเนื้อผลไม้รอบๆเม็ดช้าๆ แม้เปลือกของเมล็ดจะย่อยไม่ได้ แต่ก็ควรระวังตัวไว้ก่อนดีกว่า โดยทั่วไปเนี่ยห้ามเคี้ยวหรือกลืนเม็ดของผลไม้ผลเดี่ยวเด็ดขาด การกลืนแบบนี้เสี่ยงต่อการติดคอ อีกทั้งระวังเรื่องการกำจัดเม็ดด้วยหากคุณมีสัตว์เลี้ยง เพราะเม็ดและเมล็ดจากผลไม้ผลเดี่ยวเนี่ยก็เป็นพิษต่อสัตว์บางชนิดเช่นกัน ถึงตอนนี้ก็อย่ากลัวหรือว่าปฏิเสธที่จะกินเชอร์รี่เลย เพื่อทำให้เชอร์รี่กลับไปอยู่ในรายการอาหารที่ดี มาดูข้อเท็จจริงสนุกๆกัน หนึ่ง พวกเรากินเชอร์รี่ตั้งแต่ยุคหิน ฟอสซิลของเม็ดเชอร์รี่ถูกค้นพบในยุคก่อนประวัติศาสตร์ในทวีปเอเชียและยุโรป นักเขียนชาวกรีก ธีโอฟาธัส เขียนเกี่ยวกับเชอร์รี่ในประวัติแห่งพืชของเขา สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยจดไว้ว่าพวกมันช่วยในการกำจัดปริมาณเกลือที่มากเกินในร่างกาย สอง เชอร์รี่ที่พวกเรากินทุกวันนี้มาจากทวีปอเมริกา โดยชาวยุโรปนำเข้ามาในศตวรรษที่ สิบหก ย้อนกลับไป พวกมันส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ทำเพมมิกัน อาหารเนื้อที่ผสมทั้งเนื้อทุบและตากแห้ง ไขมันละลาย และวัตถุดิบอื่น เช่นเชอร์รี่ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติ สาม มันมีเชอร์รี่มากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ มีทั้งชนิดหวานและชนิดเปรี้ยวอย่างละประมาณ ห้าร้อย สายพันธุ์ แต่เรากินแค่ประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์เท่านั้น ดังนั้นไม่ใช่เชอร์รี่ทุกสายพันธุ์ที่ได้รับการผลิตจำนวนมาก สี่ ในสหรัฐอเมริกาเชอร์รี่มาจากไม่กี่รัฐเท่านั้น มิชิแกนเพาะปลูกเชอร์รี่รสเปรี้ยวเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวอชิงตันปลูกเชอร์รี่หวานถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับความช่วยเหลือจากแคลิฟอร์เนียและโอเรกอน เชอร์รี่หวานเป็นชนิดที่นิยมกินกันในช่วงหน้าร้อน และอย่าลืมคายเม็ดทิ้งด้วยนะ ห้า ตุรกีเป็นประเทศผู้นำในการผลิตเชอร์รี่จำนวนมาก และได้ส่งเชอร์รี่ สี่ร้อยแปดสิบห้าล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหก กิโลกรัมต่อปี พวกเขาเก็บผลผลิตด้วยวิธีที่ง่ายและฉลาดอย่างเหลือเชื่อ ด้วยการใช้ที่จักรกลขนาดใหญ่เขย่าต้นไม้ทำให้ลูกเชอร์รี่ตกลงมา หก โดยเฉลี่ยแล้วต้นเชอร์รี่จะออกลูกประมาณ เจ็ดพัน ผล มันเพียงพอให้คุณย่าทำพายเชอร์รี่ได้ถึง ยี่สิบแปด ชิ้น อืม เรามาทำโจทย์คณิตศาสตร์กันไหม ไม่ดีกว่า เจ็ด เชอร์รี่เต็มไปด้วยสรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย เช่น สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่จำเป็น เชอร์รี่หวานตามธรรมชาติจะช่วยแก้การอยากของหวานและมีแคลอรี่ต่ำ ดังนั้นมันจึงเป็นเหมือนขนมที่ดีต่อสุขภาพ พวกมันยังถูกใช้ในการทำอาหารที่ทำให้สุขภาพดีได้อีกด้วย แปด แม้ชื่อภาษาอังกฤษของซากุระจะชื่อว่าต้นเชอร์รี่ญี่ปุ่น มันก็ไม่ได้โด่งดังเพราะเชอร์รี่ แต่เป็นในเรื่องของดอกไม้ที่สวยงามและมีกลิ่นหอม มันได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตัวแทนของการเอาใจใส่ ความสวยงามและการยอมรับโชคชะตา เก้า แคนาดาได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่อบพายเชอร์รี่ได้ใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนักเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัม และพวกเขาก็ยังเป็นเจ้าของสถิติจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นของ Traverse City Michigan สิบ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ครองสถิติพายเชอร์รี่ที่ใหญ่ที่สุดอีกแล้ว แต่ Traverse City ก็ยังจัดงานเทศกาลเชอร์รี่แห่งชาติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า งานเทศกาลฉลองทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเชอร์รี่ถึง สอง วัน โดยมีอาหารที่เกี่ยวกับเชอร์รี่ แข่งขันกินพาย การแข่งขันพ่นเม็ดเชอร์รี่ เฮ้ย สมัครด้วยสิ และอื่นๆ ถึงขนาดมีการเฟ้นหาราชินีเชอร์รี่ด้วยนะ ย้อนกลับไปที่ยุคโรมัน เชอร์รี่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารของทหาร ขณะที่พวกเขาเดินขบวนไปเรื่อยๆ ทหารก็จะพ่นเม็ดออกมา ซึ่งถือเป็นการปลูกเชอร์รี่ต้นใหม่ และในที่สุดพวกมันก็กระจายไปทั่วอาณาจักร สิบสอง สถิติของการแข่งขันพ่นเม็ดเชอร์รี่อยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตร ผลงานของไบรอัน คราวส์ในปี สองพันสี่ การแข่งขันพ่นเม็ดเชอร์รี่ถูกจัดขึ้นทุกปีในโอแคลร์ มิชิแกน ฉันคิดวิธีดีๆในการพ่นเม็ดเหล่านั้นไม่ได้เลยอะ เฮ้ย ถ้าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอด้วยนะ เรายังมีวิดีโอสนุกๆ อีกมากมายให้ได้รับชมกัน เพียงแค่เลือกวิดีโอจากด้านซ้ายหรือขวา แล้วมาใช้ชีวิตให้สดใสกันเถอะ